คุณศิวะ คุณคิดว่าทำอย่างนี้แล้วฉันจะกลัวเหรอ
อรุณสวัสดิ์มิสซิสรัตนฤทธิ์
คุณเล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า ไหนบอกไม่กลัวไง แล้วทำไมสั่นเป็นลูกแมวเชียว
ฉันมีเวลาไม่มากนะ
แล้วไหนล่ะ ข้อแลกเปลี่ยน
คนอย่างฉันไม่เคยเสียสัจจะ ทันทีที่คุณจดทะเบียนเรียบร้อย ฉันก็จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่ฉันรับปาก
เชิญ
ข้อมูลทั้งหมดที่คุณจะได้รับมีรหัสเปิด ฉันจะทยอยส่งรหัสให้คุณตามเวลาที่เหมาะสม แลกกับเงินค่าเลี้ยงดูที่คุณต้องจ่ายให้ฉันในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่น้อย แต่ก็ไม่มากเกินกำลังคุณแน่ๆ และเมื่อไหร่ที่คุณบิดพลิ้วไม่ทำตามเงื่อนไข นอกจากข้อมูลทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแล้ว ฉันจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูคุณทันที เมื่อฉันเสร็จงานของฉัน ฉันจะจดทะเบียนหย่าให้คุณ ฉันตอบไม่ได้ว่าอีกนานเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับการทำตัวเป็นสามีที่ดีของคุณ คุณทำตามเงื่อนไขได้ดีเท่าไหร่ ฉันก็จบงานของฉันเร็วขึ้นเท่านั้น คุณก็จะเป็นอิสระ
คุณสองคนได้จดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของกันและกันเรียบร้อย ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ สำหรับพิธีจดทะเบียนสมรสที่สมเกียรติ
ที่นี่เป็นเรือนร้าง ใช้สำหรับเก็บของส่วนตัว ของผมตั้งแต่ยังเด็ก
ดีค่ะ เหมาะกับการแต่งงานที่พิลึกพิลั่นของเราดี
แล้วใครบอกล่ะครับ ว่าใช้สำหรับจดทะเบียนเท่านั้น
หมายความว่ายังไง
เพราะว่าที่นี่ คือเรือนหอของเราไง
นี่คุณจะบ้าเหรอ
คุณบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าจะย้ายมาอยู่บ้านผม นี่ไง ที่นี่ เรือนหอของเรา ย้ายเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เรือนพึ่งหลวง เชิญเลยครับคุณพาไร รัตนฤทธิ์ กลางคืนอาจจะมีเสียงแปลกๆหน่อยนะ เสียงร้องไห้ เสียงร่ามโซ่ แต่คุณต้องทำใจหน่อยนะ คิดว่าท่านมาอยู่เป็นเพื่อนก็แล้วกัน
ไม่เอานะ ฉันไม่อยู่ที่นี่ คุณศิวา คุณศิวา คุณกลับมาคุยให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ คุณศิวา
BUGABOO อินเตอร์